สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณ Kru Mix กันในเรื่องสุดท้ายของภาคเรียนที่สองแล้วนะครับ กับเรื่องของคำราชาศัพท์ที่อยู่ในหนังสือ ภาษาพาทีระดับชั้นป .สี่ นะครับสำหรับนักเรียนโรงเรียนจ่าการบุญในภาคเรียนนี้นะครับ เรื่องคำราชาศัพท์ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะปรากฏอยู่ใน ท้ายหนังสือนะครับ หรือว่าท้ายบทเลยของหนังสือภาษาพาทีนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าได้ยินคำว่าราชาศัพท์นักเรียนทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์หรือว่าพระราชาเท่านั้นนะครับ อาจจะคนอื่นเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้เลย แต่เมื่อนักเรียนนะครับมาเรียนในเรื่องนี้เนี่ย ครูจะเล่าความเป็นมาของคำราชาศัพท์ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยจะได้รู้จักคำราชาศัพท์ได้มากยิ่งขึ้นนั่นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคำราชาศัพท์ก็คือคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์คำว่าพระบรมบรมวงศานุวงศ์นะครับ นักเรียนหมายถึงเครือญาติของพระมหากษัตริย์นะครับ หรือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ทางเชื้อสาย หรือว่าเป็นครอบครัวนะพูดง่ายเป็นครอบครัวเป็นญาติกับพระมหากษัตริย์ เราเรียกว่าพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ พระสังฆราช พระราชาคณะ พระภิกษุสงฆ์รวมไปถึงสุภาพชนทั่วไป ดังนั้นนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าคำราชาศัพท์เนี่ยนอกจากที่เราจะใช้กับพระมหากษัตริย์กับพระบรมวงศานุวงศ์แล้วเนี่ยเรายังใช้กับพระและก็สุภาพชน สุภาพชนนี่ก็คือคนทั่วไปนั่นเองนะก็คือพวกเราเนี่ยแหละครับ ก็ใช้คำราศัพท์ราชาศัพท์ได้เช่นเดียวกัน โดยราชาศัพท์นี้จะต้องใช้ตามลำดับขั้น หรือฐานันดรศักดิ์ให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ สำคัญเลยก็คือบุคคลที่ครูได้กล่าวไปในเบื้องต้นเนี่ยในข้างต้นเนี่ยครับ จะมีลำดับขั้นนะครับว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหนใครสูงกว่ากันใครมีตำแหน่งมากที่สุดนะครับ เราเรียกลำดับขั้นหรือว่าฐานันดรศักดิ์นะครับ ฐานันดรศักดิ์ก็คือฐานะทางสังคมนะครับ ซึ่งฐานันดรศักดิ์ตรงนี้แหละจะเป็นตัวที่บอกไว้ว่า ใครมีตำแหน่งอะไรหรือว่าใช้คำราชาศัพท์ในระดับไหนนะครับ ซึ่ง บุคคลที่จะใช้คำราชาศัพท์ได้เนี่ยนอกจากสามกลุ่มนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถใช้คำราชาศัพท์เนี่ย โดยทั่วไปได้ เพราะว่าคำราชาศัพท์เนี่ยบางคำอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กับพระราชาเสมอไปนะครับ ก็จะมีคำบางคำที่เราใช้กันทั่วไปในชีวิตประจำวัน หรือคำราชาศัพท์เนี่ย บางครั้งนะครับ ในความเป็นจริง หากมีความใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ คุยกับพระมหากษัตริย์ด้วยกันเองเนี่ยในพลในเครือญาติในในบ้านเอาพูดง่ายในบ้านนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ทุกคนนะครับ ก็อาจจะคุยกันทั่วไปแบบกับเรานะครับ อันนี้คือในความเป็นจริงนะครับ แต่ในเมื่อเราที่เป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นผู้ที่ต้องใช้ภาษาให้ถูกต้องเนี่ยเวลาเราใช้คำเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าราชาศัพท์ใช้กับใครได้บ้าง และใครต้องใช้คำอะไรแบบไหน ซึ่ง พระมหากษัตริย์กับพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยถึงจะเป็นญาติเป็นเครือญาติในพระมหากษัตริย์เหมือนกัน แต่ก็ใช้คำราชาศัพท์นะครับแตกต่างกัน แต่เกร็ดความรู้นะครับ นักเรียนจำไว้เลยว่า คนที่ใช้คำราชาศัพท์ได้เหมือนกับพระมหากษัตริย์ หรือว่าใช้คำราชาศัพท์คำเดียวกับพระมหากษัตริย์ก็คือพระสังฆราชนะครับ พระสังฆราชเนี่ยจะเปรียบเปรียบเหมือนเสมือนประมุขของพระสงฆ์ไทยนะครับ คือจะมีตำแหน่งสูงสุดในในตำแหน่งของพระสงฆ์ไทยนะครับ เรียกว่าพระสังฆราช มีศักดิ์เทียบเท่ากับพระมหากษัตริย์เลย แต่ว่าพระสังฆราชเนี่ยท่านจะอยู่ในเป็นผู้นำทางด้านศาสนานะครับ คือศาสนาพุทธ ส่วนพระมหากษัตริย์นี่คือการปกครองประเทศหรือปกครองแผ่นดินนั่นเองนะครับ จะแตกต่างกันแต่ว่ามีศักดิ์แล้วก็มีฐานะศักดิ์เนี่ยเทียบเท่ากันเลยนะครับ พระมหากษัตริย์ของเราก็มีรัชกาลนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบ ซึ่งพระสังฆราชนะครับก็จะมีตำแหน่งมีลำดับเหมือนกับพระมหากษัตริย์เลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นความแตกต่างกันระหว่างพระมหากษัตริย์กับพระสังฆราช แต่ใช้คำราชาศัพท์ชุดเดียวกันหรือว่าคำเหมือนกันนั่นเอง ทีนี้ลำดับบุคคลในการใช้คำราชาศัพท์นะครับ ลำดับบุคคลในการใช้คำราชาศัพท์ เราจะเริ่มตั้งแต่ลำดับสูงสุดก็คือพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็พระสังฆราชนั่นเองจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ระหว่างพระมหากษัตริย์กับพระกับพระสังฆราช รองลงมาจะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ ถัดไปก็จะเป็นพระภิกษุสามเณร ถัดมาก็จะเป็นข้าราชการชั้นสูงหรือผู้มียศศักดิ์ ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าข้าราชการชั้นสูงและผู้มียศศักดิ์เนี่ยก็หมายถึงคนที่มีตำแหน่งสูงๆทางสังคมหรือว่าในด้านการเมืองหรือในข้าราชการครับ คนที่เป็นหัวหน้ามีตำแหน่งต่างๆ เช่นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆ หรือคนที่มีตำแหน่งใหญ่ๆทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในวงการราชการเนี่ยเราเรียกว่าข้าราชการชั้นสูงทั้งหมดเลยนะครับ รวมมาถึงสุดท้ายก็จะเป็นสุภาพชนทั่วไปที่คือพวกเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพอครูได้เกริ่นไปแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะรู้ว่าคำราชาศัพท์เนี่ยนอกจากพระมหากษัตริย์พระพระบรมวงศานุวงศ์แล้วเนี่ยพระภิกษุสงฆ์แล้วก็คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนสงสัยไหมครับว่าทำไมเราต้องใช้คำราชาศัพท์ทำไมถึงต้องใช้คำราชาศัพท์ในการพูดเกี่ยวกับทำไมต้องใช้คำราชาศัพท์พูดถึงพระมหากษัตริย์หรือว่าทำไมไม่ใช้คำธรรมดาล่ะทั้งที่ทุกคนเนี่ยเป็นคนเหมือนกันเป็นคนปกติทำไมเราต้องใช้คำราชาศัพท์ที่แตกต่างกันออกไปก็เป็นเพราะว่าถ้านักเรียนย้อนกลับไปในเรื่องของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับนักเรียนจะจำได้ว่าคำราชาศัพท์เนี่ยมีที่มาจากภาษาเขมรนะครับภาษาเขมรดังนั้นเนี่ยเมื่อก่อนอาณาจักรขอมหรือว่าเขมรนะครับเขามีการปกครองโดยที่เปรียบเสมือนกษัตริย์เนี่ยเป็นสมมุติเทพคือสูงสุดนะครับไทยเราก็เลยได้รับอารยธรรมตรงนั้นมานะครับได้รับอารยธรรมได้รับวัฒนธรรมรวมไปถึงได้รับการใช้ภาษาเนี่ยมาจากเขมรนั่นเองพอเข้ามาอยู่ในไทยปุ๊บ เราก็เปรียบเสมือนพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเป็นสมมุติเทพเหมือนกันนะครับ เป็นผู้มีบุญญาธิการก็เลยให้เกียรติด้วยการ ใช้ภาษาคำราชาศัพท์ ซึ่งเป็นคำราชาศัพท์เนี่ยในภาษาเขมรเนี่ยเป็นคำทั่วไปนะครับ เป็นคำที่เขาใช้พูดทั่วไป แต่พอมาอยู่ใน ประเทศไทยแล้วเนี่ยพอคนไทยเรามาใช้นะครับ เป็นการเชิดชูเกียรติพระมหากษัตริย์ให้เหมือนกับการรับอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในสมัยอดีตนะครับ สืบทอดกันมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ แล้วก็ที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงต้องใช้คำราชาศัพท์ ก็เป็นเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลมาจากภาษาเขมรนั่นเองนะครับ ในการเรียกคำ คำที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับคำราชาศัพท์ในหมวดหมู่ต่างๆนะครับ เป็นตัวอย่างครับ เริ่มที่หมวดร่างกายก่อนนะครับ หมวดร่างกายเนี่ยถ้าเราจำเราเนี่ยเห็นคำศัพท์โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเราจำไม่ได้นะครับ เวลาเทคนิคการจำคำราชาศัพท์ง่ายๆนะครับ เวลาเราจำเนี่ยให้เราค่อยๆไล่ชี้ไปทีละส่วนทีละส่วนเริ่มแต่ส่วนหัวส่วนลำตัวและส่วนล่างครับไล่ลงไปเรื่อยๆครับ เช่นศีรษะพระเศียร หูพระกัน ปากพระโอษฐ์ ลิ้นพระชิวหา แขนพระกร นิ้วนิ้วนะครับเรียกพระองคุลี ต้นขาพระอุรุ เท้าพระบาท ผมพระเกศา ตาพระเนตร ฟันพระทน รักแร้พระกัจฉะ ท้องพระอุทร มือพระหัตถ์ หัวเข่าพระชานุ แข้งพระชงนะครับ บางครั้งนะครับเราอาจจะเล่นเกมที่ จับอวัยวะของเราก็ได้ครับ เช่น ตา หู จมูก ปาก ตา หู จมูก ปาก ตา เราก็เปลี่ยนเป็นคำราชาศัพท์ เช่น ตาพระตาพระเนตร หูพระกัน จมูกพระนาสิก ปากพระโอษฐ์ อย่างนี้วนไปเรื่อยๆครับ เป็นการทบทวนก็ได้นะครับ หรืออาจจะ ในส่วนของช่วง แขนช่วงขาเนี่ย แขนเนี่ยเราอาจจะจำไม่ได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เช่นนิ้วเรียกว่าอะไร มือเรียกว่าอะไร แขนเรียกว่าอะไร เราจำไม่ได้ เราอาจจะจำเป็น นิ้วองคุลี ฝ่ามือพระหัตถ์ ฝ่ามือหัตถ์นะครับ จำเป็นหัตถ์ หัตถ์แปลว่ามือนะครับ ฝ่ามือพระหัตถ์ แขนก็กรนะครับ พระกร นิ้ว นิ้ว มือ แขนนะครับ นิ้ว มือ แขนก็จะเปลี่ยนเป็น องคุลี หัตถ์ กร องคุลี หัตถ์ กร ลองเอาไปเล่นได้นะครับ องคุลี หัตถ์ กรนะครับ กรคือแขน องคุลี หัตถ์ กร กร หัตถ์ องคุลีนะครับ องคุลี หัตถ์ กร กร หัตถ์ องคุลี ลองฝึกนะครับ ฝึกไปแล้วเนี่ยก็เกิดความคล่อง เราก็จะจำคำราชาศัพท์เหล่านี้เนี่ยไปได้ด้วยตนเองนะครับ ลองฝึกเล่นดูนะครับนักเรียน อ่าลองมาดู อีกส่วนหนึ่งนะครับ หน้าผากนะครับ เรียกพระนราชคิ้วพระขนงนะครับอ่ะเรียกว่าพระขนงนะครับ ไม่ใช่พระขนงนะครับ ถ้าพระขนงนั้นเป็นเรื่องแม่นาคนะครับ หรือว่าที่พระโขนงนะไม่ใช่นะ อันนี้อ่านว่าพระขนงครับ ขนงนะครับ จมูกพระนาสิก แก้มพระปาง คอพระสอพยายามจับนะครับ ยังมีคออยู่นะครับ <laughs> คอพระสอ คางพระอนุ ไหล่พระอังสานะครับ ข้อศอก ข้อศอก พระกัปปะระหรือพระกัปโประ อกเรียกพระอุทรหรือพระสวงนะครับ สะดือพระนาภีนะครับ สะดือเราเรียกว่าพระนาภีนะครับ บางคนจะจำสลับกับพระนาภีกับพระอุทรนะครับ อุทรแปลว่าท้อง พระนาภีก็คือสะดือนะครับ อย่าจำสลับกันนะครับ เอวบั้นพระองค์พระกฤษฎี สะโพกพระโสนี ตาตุ่มพระโคปภกะนะครับ ก้นพระที่นั่ง ที่เรียกว่าพระที่นั่งก็เป็นเพราะว่าเวลาที่พระมหากษัตริย์นะครับ เสด็จไปประทับที่ไหนเนี่ย ที่นั่นเขาจะเรียกว่าพระที่นั่ง และพระที่นั่งเนี่ยเวลาไปอยู่หรือไปพักเนี่ยก็ต้องใช้ก้นนั่งลงไปใช่ไหมครับ อ่า นี่ก็เหมือนกันครับ เขาโครงเหมือนกันก็คือ ก้น ก้นเนี่ยใช้นั่งก็เลยเรียกว่าพระที่นั่งนั่นเองนะครับ นิ้วเท้าเรียกว่านิ้วพระบาท ข้อเท้าเรียกว่าข้อพระบาทนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าคำไหนมีคำว่าพระบาท พระบาทหมายถึงเท้านะครับ ดังนั้น พระบาทหมายถึงเท้า ถ้าคำไหนที่มีคำว่าพระบาท พระบาทเนี่ยจะหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับเท้าทันที เช่นเดียวกับหัตถ์องคุลีอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับหัตถ์เนี่ย ก็เกี่ยวกับมือทั้งหมดเลยนะครับ หัตถ์มือ พระบาทเท้านะครับ นี่จำไว้นะครับ อาจจะต่อไปนะครับจะเป็นคำราชาศัพท์หมวดเครือญาตินะครับ ปู่กับตาเรียกพระอัยกา พระ ส่วนย่ายายเรียกพระอัยกีนะครับ แตกต่างกันนะครับ พระอัยกาเนี่ยเรียกทั้งปู่กับตาเลย พระอัยกีก็เรียกทั้งย่าและยายเลยนะครับ ลุงเรียกพระปิตุลา ป้าเรียกพระปิตุฉา ให้จำไว้ว่าลุงตุลานะครับ ลุงตุลาเราก็จะจำได้เลยว่า อ้าว ลุงต้องตุลา ส่วนอีกคำหนึ่งใกล้ๆกันก็พระปิตุฉาก็คือป้า ให้จำคู่กันเลยนะครับ พ่อกับแม่นะครับ พ่อพระชนกหรือพระบิดา แม่พระชนนีหรือพระมารดานะครับ คำว่าชนกเนี่ยหมายถึงพ่อ ชนนีจะหมายถึงแม่นะครับ พี่ชาย พี่ชายคือพระเชษฐา พี่สาวคือพระเชษฐภพระเชษฐภคินีนะครับ สังเกตนะครับคำว่าภคินีเนี่ย ถ้าเราเจอคำว่าภคินีที่ไหนเนี่ย คำคำนั้นเนี่ย ส่วนมากแล้วนะครับ จะเป็นคำที่เป็นผู้หญิงนะครับ อ่า จะยังเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่า พระเชษฐภคินีนะครับ ต่อมา น้องชายพระอนุชา น้องสาวพระคณิษฐา เพราะฉะนั้นใครที่มีเพื่อนที่ชื่ออนุชาเนี่ย ก็ ต้องเดาเลยว่าต้องเป็นผู้ชายและอาจจะเป็นน้องคนเล็กนะครับ ส่วนใครที่ชื่อคณิษฐาเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนและอาจจะเป็นน้องคนเล็กหรือว่าลูกคนเล็กที่สุดนะครับ จากการสันนิษฐานของครูนะครับ เพราะว่าอนุชาหมายถึงน้องชาย ส่วนพระคณิษฐาเนี่ยหมายถึงน้องสาวนะครับ ยังไงลองถ้ามีเพื่อนชื่ออนุชากับคณิษฐาลองถามเพื่อนดูนะครับ หลาเรียกพระนัดดา เลเรียกพระปนัดดานะครับ มาดูหมวดเครื่องใช้กันบ้างนะครับ ผ้าเช็ดหน้าเรียกผ้าซับพระพักตร์ พระพักตร์ก็คือหน้านะครับ ผ้าซับก็คือผ้าเช็ดนั่นแหละครับ แก้วน้ำก็คือแก้วเสวย เสวยแปลว่ากิน ดังนั้นแก้วน้ำก็คือแก้วที่ใช้ดื่มแล้วเรียกว่าแก้วเสวย หวีเรียกพระสาง ยารักษาโรคเรียกพระโอสถนะครับ โอสถแปลว่ายา ต่างหูเรียกพระกุณฑล น้ำหอมคือพระสุคนนะครับ สุคนแปลว่ากลิ่นหอมนะครับ พระสุคนคือเป็นน้ำหอมนะครับ ประตูเรียกพระทวารนะครับ พระทวาร ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นคำสุภาพนะคำราชาศัพท์นะครับ พระทวารนะครับ ไม่ได้หมายถึงก้นครับ แต่หมายถึงประตู พระสุธารสหมายถึงน้ำดื่มนะครับ เสื้อคือฉลองพระองค์ แหวนธรรมรงค์นะครับ เปเรียกพระอู รองเท้าเรียกฉลองพระบาทนะครับ ฉลองพระองค์เสื้อพระองค์คือตัวนะครับ พระองค์คือตัวเขาเรียกว่าเสื้อนะครับ ฉลองพระองค์คือเสื้อ ฉลองพระบาทคือรองเท้า ช้อนเรียกฉลองพระหัตถ์ช้อน ส้อมเรียกฉลองพระหัตถ์ส้อมนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคำไหนที่เกี่ยวกับพระบาทกับหัตถ์เนี่ย มันจะอยู่กันคนละที่เลย เช่น ถ้าจะบอกฉลองพระบาท อ่า พระบาทคือเท้า ฉลองพระบาทก็น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเท้านั่นเองครับ ก็คือรองเท้านั่นเอง ส่วนฉลองพระหัตถ์ พระหัตถ์พระหัตถ์คือมือ อะไรก็ต้องเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับฝ่ามือบ้างล่ะ ถ้ามีคำต่อท้าย เช่น ฉลองพระหัตถ์ช้อน ฉลองพระหัตถ์ส้อมก็คือช้อนกับส้อมนั่นเองนะครับ เตียงนอนเรียกพระแท่นบรรทมนะครับ เตียงเรียกพระแท่น บรรทมหมายถึงนอนนะครับ กระจกคือพระฉาย หมอนเรียกพระเขนย หมวกเรียกพระมาลานะครับ พระมาลาแปลว่าหมวก มุ้งม่านเรียกพระวิสูตร หน้าต่างเรียกพระแก้วหรือพระบัญชรนะครับ เอามาดูต่อมามาดูคำราชาราชาศัพท์หมวดกริยากันบ้างนะครับ อ่าไอพระกาสะ จามพระปินาสะนะครับ นอนหลับพระบรรทม พูดเรียกตรัส หัวเราะคือทรงพระสวนนะครับ อ่านว่าสวนนะครับ คิดก็คือพระดำรินะครับ เกิดประสูติ กินเสวย ร้องไห้ทรงพระกันแสง ฝันเรียกทรงพระสุบินนะครับ ป่วยเรียกประชวร นั่งเรียกประทับ ดูเรียกทอดพระเนตร เดินเรียกพระราชดำเนิน ตายเรียกว่าสวรรคต อ่านว่าสวรรคตนะครับ ไม่ใช่สวรรคตนะครับ บวชเรียกผนวดนะครับ อาบน้ำเรียกว่าสรงน้ำคำนี้จะใช้คำเดียวกับพระภิกษุสงฆ์นะครับคำว่าสรงน้ำแต่งตัวเรียกว่าทรงเครื่องนะครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับมีความหมายเดียวกันเลย เขียนหนังสือคือทรงพระอักษร ไปคือเสด็จนะครับไปคือเสด็จนะครับ อ่ะแต่ก่อนที่เราจะขึ้นหมวดต่อไปนะครับ ให้นักเรียนครับคำว่าเดินดำดำเนินเนี่ยคำว่าเดินคำว่าเดินเนี่ยคำราชาศัพท์จะใช้คำว่าดำเนินดำเนินเนี่ยหมายถึงเดินแต่ถ้าคำว่าเสด็จเนี่ยหมายถึงไปนะครับไปในที่นี้เนี่ยหมายถึงการเดินทางครับโดยรถ โดยรถโดยเครื่องบินโดยเรือหรือว่าโดยอะไรก็ตามเราจะใช้คำว่าเสด็จนะครับแต่ถ้าใช้คำว่าดำเนินเมื่อไหร่เนี่ยจะหมายถึงเดินนะครับนี่คือข้อแตกต่างของสองคำนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับ เช่นคำว่านิมนต์คือเชิญจำวัดคือนอนฉันคือกินทำวัดก็คือสวดมนต์ปัจจัยคือเงินอาพาธเจ็บป่วยประเคนถวายมรณภาพเท่ากับตายครองผ้าแต่งตัวอาสนะที่นั่งกุฏิที่อยู่จังหันเท่ากับอาหารแต่เราจะชินกับคำว่าภัตตาหารมากกว่าจังหันนะครับ แต่ถ้าเป็นพระสังฆราชเราจะไม่ได้ใช้หมวดหมู่คำนี้นะครับเราจะใช้คำเดียวกับใครครับจำได้ไหม ถ้าเป็นพระสังฆราช เราจะใช้คำชุดเดียวกันกับ พระมหากษัตริย์หรือพระเจ้าแผ่นดินนั่นเองนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของคำราชาศัพท์ที่ ครูนะครับได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันในเนื้อหาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับต้องขอขอบคุณเพจไปเรียนหรือ Go to Learn by ครูชยาพัฒน์ด้วยนะครับที่ทำสื่อออกมาแจกให้กับคุณครูผู้สอนนะครับเป็นสื่อน่ารักน่ารักประกอบการเรียนทาง Kru Mix ต้องขอขอบคุณครูชยาพัฒน์มาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนในเรื่องต่อไประดับชั้นป .สี่ นะครับจะเป็นการทบทวนแล้วก็อาจจะเพิ่มเนื้อหาในส่วนของตัวชี้วัดมา เพิ่มเติมนะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ